รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 5 วาไรตี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ 11:05 น.โดยประมาณแบบนี้พบกับไหมและวาไรตี้สีสันสดใสค่ะ วาไรตี้ที่จะช่วยชาร์จพลังทำให้เช้าวันจันทร์ของคุณ สดใสไฉไลกว่าวันไหนๆกับรายการช่อง 5 วาไรตี้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะไหมอยู่ที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ วันนี้เขาได้จัดให้มีงานมอบรางวัลอันทรงเกียรติมากมายหลากหลายรางวัลจริง ๆ ค่ะ และวันนี้นะคะที่ไหมมาอยู่เนี่ยก็คือวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่ใครหลายๆคนนะคะ จะต้องประทับใจแล้วก็จดจำไปอีกนาน ยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ เอาเป็นว่าไหมเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่า แล้วก็ลุ้นเหมือนกันนะคะว่าวันนี้ไหมจะเจอใครที่ไหมและคุณผู้ชมคุ้นเคยกันบ้างหรือเปล่าไปค่ะ ซึ่งงานรับรางวัลครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาแบ่งเป็น 2 รอบด้วยกันนะคะ รอบแรกก็คือเวลาประมาณสักเที่ยงครึ่งค่ะ ส่วนอีกหนึ่งรอบก็คือรอบ5โมงเย็นหรือว่า 17 นาฬิกานั่นเองนะคะ อย่างตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราอยู่ในรอบรับรางวัลเที่ยงครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นผู้คนที่มากมายเหล่านี้ค่ะเขาก็เดินทางมารับรางวัลกันหลายรางวัลด้วยกันนะคะ เช่นค่ะ รางวัลแห่งชาติหรือว่าไทยอวอร์ดนะคะ ซึ่งมีการแบ่งรางวัลออกเป็นหลายสาขาด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นรางวัล Top Beauty Award 2020 ค่ะ ที่มอบให้แก่ผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเพื่อสุขภาพและผลิตภัณฑ์เพื่อความงามนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะก็เป็นรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปีระดับอาเซียนนะคะ หรือว่า Asian Plus Award 2020 Best Bid and Product นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมไหนๆใหม่มาถึงรอบนี้ซึ่งเป็นรอบแรกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใหม่จะต้องขออนุญาตนะคะ ไปบุกตามหาบุคคลที่ใหม่รู้จักเพื่อมาสัมภาษณ์แล้วก็พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในรอบนี้กันค่ะ ไปค่ะ ถือว่าเป็นอีกครั้งค่ะที่เราจะได้เห็นและร่วมเก็บภาพแห่งความภาคภูมิใจยินดีของเหล่าบุคคลจากหลากหลายวงการนักธุรกิจเจ้าของผลิตภัณฑ์ ที่ตบเท้าเข้ารับรางวัลในรอบแรก โดยในรอบแรกนี้ค่ะ งานมอบรางวัลได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านอำพลเสนานรงค์องคมนตรีในรัชกาลที่ 9 เป็นประธานพิธี และมอบรางวัลให้กับผู้เข้ารับรางวัลทุกท่าน นับเป็นความปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประกาศรางวัลในวันนี้นะครับ วันนี้หลักๆมีทั้งหมด 2 โครงการใหญ่ด้วยกันคือรางวัลแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจ บุคคลตัวอย่างทรงคุณค่าแห่งชาติ แล้วก็อีกหนึ่งโครงการ คือโครงการเสริมสร้างผู้บริหารนักพัฒนาระดับสูง ธุรกิจคุณภาพมาตรฐาน และผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีนะครับ
สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันนั้นมีอายุถึง 22 ปี ได้ดำเนินการในเรื่องของกิจกรรม ที่เป็นการเสริมสร้าง การสร้างกระแสในการพัฒนาคน พัฒนาสังคม รวมไปถึงการพัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาประเทศ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะไหมอยู่ข้างๆ นักธุรกิจหญิงที่เก่งแล้วก็มากความสามารถอย่างคุณจูนนั่นเอง สวัสดีค่ะ คุณจูนค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะคะ คุณจูนวันนี้รับรางวัลนักธุรกิจตัวอย่างดีเด่น รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้เป็นตัวแทนได้รับคัดเลือกเข้าร่วมรับรางวัลหงส์ทองรางวัลคนไทยตัวอย่างสาขานักธุรกิจดีเด่นค่ะก็จะขอเก็บรางวัลนี้ไว้เป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาองค์กรต่อไปค่ะ
ค่ะ ที่บอกว่าทำธุรกิจนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำเกี่ยวกับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างค่ะแต่สายงานหลักของเราจะเป็นงานรับเหมาก่อสร้างบ้านพักอาศัยค่ะ
ใช่ไหมคะ บริษัทชื่ออะไรคะ
บริษัทวลิศราวิลเลจคอนสตรักชั่นจำกัดค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วคะคุณจูน
ปีนี้ก็ร่วมปีที่2แล้วค่ะ
ผลประกอบการเป็นไงบ้างแย้มๆนี่ประสบความสำเร็จแค่ไหนแล้ว
ก็ตอนนี้ก็สร้างเกือบร่วม100หลังแล้วค่ะที่เราสร้างมา2ปี
ได้รับรางวัลแบบนี้แล้วถือว่าเป็นเครื่องการันตีต่อไปมันเป็นสิ่งที่จะต้องยืนยันว่านับจากนี้ไปเราจะต้องแบบทำธุรกิจให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นกดดันไหมในฐานะที่เราเป็นผู้หญิง
ก็ไม่กดดันค่ะก็พยายามทำให้ดีที่สุดพยายามทำไปต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ สุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากบอกไหมคะ
ค่ะก็ถ้าสนใจสร้างบ้านกับบริษัทวลิศราวิลเลจคอนสตรักชั่นของเราก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะอยู่แถววัดหลวงพ่อโสธรเลยค่ะเบอร์โทรติดต่อ 0655794526 ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหบรรยากาศคึกคักมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่เข้ารับรางวัลวันนี้จริงๆนะคะบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็มีรอยยิ้มเยอะแยะไปหมดเลยค่ะน่าปลาบปลื้มแทนจริงๆแล้วก็อยากเห็นนะคะ แฟนคลับของรายการของเรามารับรางวัลแบบนี้ด้วย เอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าหมายจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามเรื่องอะไรที่น่าสนใจห้ามพลาดนะคะ ทุกๆวันจันทร์ 11:05 น.โดยประมาณทางทีวี5 HD1 กดหมายเลข1กับรายการช่อง 5 วาไรตี้วันนี้ใหม่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ